ศูนย์ต่อไปนะครับ ที่ ฐานต่อไปที่เราจะ สาธิตในของชุดปฏิบัติการในสถานการณ์วิกฤตนะครับก็เป็นชุดปฏิบัติการของทาง สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครนะครับในการควบคุมของร้อยเอกชันรงค์ พึงรัตนมงคลนะครับซึ่งได้นำทีม ชุดปฏิบัติการในสถานการณ์วิกฤตมามาให้ท่านได้ชมการสาธิตนะครับในการเก็บกู้รถน้ำมันพลิกคว่ำนะซึ่งเป็นภาวะวิกฤตอย่างยิ่งนะครับ ในการที่เมื่อรถพลิกคว่ำแบบนี้แล้วน้ำมันที่อยู่นั้นก็จะรั่วไหลนองมาเต็มตามพื้นนะครับทำให้ภาวะของการกระจายตัวของน้ำมันที่ไหลรั่วออกมาและการลุกไหม้นะมีมีความรุนแรงมากมายยิ่งขึ้นการที่เราจะใช้ ทีมธรรมดาในการเข้าไปดับนั้นก็จะทำให้น้ำมันแตกกระจายออกไปเกิดหัวหน้ากว้างขวางมากยิ่งขึ้นก็จะเกิดการลุกไหม้ที่รุนแรงมากมากขึ้นนะครับ ในการปฏิบัติการ ในเรื่องของการควบคุมอันตรายจากชุดปฏิบัติการควบคุมสถานการณ์วิกฤตของรถ น้ำมันพลิกคว่ำนั้นขอให้แนะนำตัวเองครับ
ท่านประธานครับผมร้อยเอกชานรงค์ครับพึ่งและตั้งคนหัวหน้าดับเพลิงที่ดาวพนมนะครับในดีที่เกิดเหตุสถานการณ์เกี่ยวกับรถน้ำมันพลิกคว่ำต่างๆนี้ เราจำเป็นต้องใช้โฟมนะครับในการเข้าไปควบคุมสถานการณ์ โฟมที่เราใช้ก็ต้องเป็นโฟม ที่ต้านแอลกอฮอล์นะครับเป็น เอ อาร์ เอ ซี เอฟ ครับเป็นแอลกอฮอล์ resistant เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย รถน้ำมันส่วนใหญ่จะเป็นแก๊สโซฮอล์ นะครับเราจึงต้องใช้โฟมดีที่สุด การผสมเราใช้หัวฉีดนะครับปรับเป็นโลเข้าไปก่อน ครับเมื่อเปิดน้ำมานะครับ เราก็จะฉีดไปไกลฮะปรับเป็นโลเนี่ยก็จะได้ไกลถึง ยี่สิบห้า เมตร นะครับเพื่อ ลดการแผ่รังสีความร้อนของ เปลวไฟ ครับเมื่อปรับเป็นโลเสร็จนะครับเราก็จะคุมโฟมนะครับ ครับเมื่อ mix โฟมไปแล้วนะครับเมื่อแรงงานน้ำดูดนะครับ line pressure ก็จะถูก mix โฟม ครับเมื่อโฟมออกมาแล้วนะครับ ก็จะใส่คลุมไปที่บริเวณตัวรถครับเพื่อลดการแผ่รังสีความร้อน ครับลดการแผ่รังสีความร้อนได้แล้วนะครับ ปรับเข้าไป ก็จะปรับเป็นมีเดียมนะครับเดินหน้าเข้าไปเลยนะครับวิ่งเข้าไปนะครับเข้าไปปรับเป็นมีเดียมแล้วก็คุมทั้งหมดครับ ครับเข้าไปเพื่อคุมนะครับเก็บเก็บบริเวณทั้งหมดนะครับแผ่นฟิล์มของโฟมเนี่ยก็จะควบคุมผิวหน้าของน้ำมันบริเวณน้ำมันทั้งหมด เสร็จแล้วจะค่อยๆถอยมาการคุมทั้งหมด โฟมเนี่ยเราต้องมีโฟม ตั้งไว้เพียงพอนะครับต่อเนื่องในการทำงาน ในการทำงานต้องสามสิบนาทีเพื่อ แผ่นโฟมแผ่นฟิล์มของโฟมเนี่ย ไหลตัวไปอาจจะเกิดการลุกไหม้อีกเพราะการใช้โฟมต้องมีโฟมที่เพียงพอตั้ง ไว้ไว้ standby ไว้ภายในสามสิบนาที เสร็จแล้วทีมนะครับทีมที่เข้าไปก็จะคอยเก็บ ไม่ได้เก็บบริเวณที่เรา ในบริเวณหัวรถนี่นะครับก็อาจจะมีไฟนะครับที่หลงเหลือซ่อนเร้นอยู่ ก็จะเก็บเก็บเสร็จแล้วถึงจะถอยออก ครับเสร็จแล้วก็จะถอยนะครับการถอยมาก็จะถอยเป็น step ออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะนั่งรอนะครับนั่งรอ standby ไว้ดูไว้ถ้าเผื่อมีเหตุ ลุกไหม้ต่อเนื่องนะครับโฟมเราสามารถใช้ต่อเนื่องอีกนะครับคุมต่อได้อีก ต่อไปก็เป็นสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ หน้าแปลนน้ำมันนะครับ ครับตอนหน้าแปลนน้ำมันนะครับจะมี น้ำมันรถน้ำมันที่คว่ำนะครับ ภายในฐานประกอบการที่มี หน้าแปลนน้ำมันเพิ่มนะครับ
ผมขออนุญาต ภาพเพราะว่าฐานนี้ต้องควบคุมเป็นกรณีพิเศษนะครับเพราะว่า ถ้าเผื่อไม่เป็นวิชาชีพจริงๆแล้วนะครับเราปล่อยไม่ได้นะเพราะเปลวไฟนั้นร้อนสูงมากนะครับเป็นพันๆองศาเซลเซียสเลยนะครับแล้วก็การแผ่รังสีออกมาในระยะ ยี่สิบ เมตรเนี่ยทำให้เกิดการเผาไหม้ได้ถ้าเผื่อไม่มีชุดปฏิบัติการ ในสถานการณ์วิกฤตที่มีชุดปฏิบัติการที่มีชุดทนไฟมีหน้ากากหายใจแล้วก็มีหัวฉีดที่จะผลักดันความร้อนได้แล้วก็จะเป็นอันตรายอย่างยิ่งยวดเลยนะครับฉะนั้นก็ต้องอาศัยผู้ที่เป็นอาชีพด้านนี้ที่ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีแล้วเข้าไปควบคุมด้วยนะครับ สถานการณ์โดยมากแล้วท่อน้ำมันที่ที่ไหลผ่านไปตาม พื้นที่ ที่เราเห็นว่าเป็นท่อส่งน้ำมันเนี่ยครับ บางครั้งนั้นแรงในจุดที่มีแรงไฟก็มีแรงดันสูงนะครับแล้วเกิดเพลิงไหม้นะครับ ที่ที่เราจะต้องเข้าไปควบคุมนะครับนะครับ เร่งหน่อยก็ดีนะ ต้องมีการตรวจเช็ค บุคคลที่เข้าไปให้อย่างเข้มงวดกวดขันนะครับแม้กระทั่งถุงมือรองจอนนะครับหรือว่าอาวุธต่างๆเหล่านี้นั้นรั่วไม่ได้เลยนะครับเพราะเปลวไฟนั้นนั้นสูงมากเลยครับ การเข้าก็ต้องดูสายน้ำนะครับแล้วก็การกระจายตัวของความร้อนนะครับเข้าไปนะครับเพื่อที่จะไป ปิดวาล์วก๊าซให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นสายสองหัวฉีดนี้นะครับจะเข้าไปควบคุมพยายามเปิดหัวฉีดและช่วยเลี้ยงไว้ด้วยนะครับช่วยเลี้ยงไว้ด้วยนะครับ หัวฉีดที่สองนะครับเข้าไปแล้วก็ดันผลักดันความร้อนออกไปนะครับเพื่อให้ปิดวาล์วให้ได้นะครับ สถานการณ์นี้ก็จะต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญมากนะครับแล้วก็ความร้อนสูงมากนะครับชุดปฏิบัติการนั้นถ้าเข้าไปควบคุมไม่ถูกนั้น อันตรายถึงแก่เสียชีวิตได้เลยนะครับครับหมุนเลยครับ ครับก็เราก็พยายามปิดวาล์วและผลักดันความร้อนออกไปนะครับนะครับ ครับก็ปิดวาล์วได้แล้วครับก็ต้องใช้ ความชำนาญแล้วก็ ทีมเวิร์กที่ประสานงานกันได้นะครับครับก็เป็นอันว่าเราสามารถจะฝึกให้บุคคลที่ในชุดปฏิบัติการในสถานการณ์วิกฤตนั้นได้มีความชำนาญในแต่ละด้านเราจะมีอีกหลายด้านนะครับแต่เนื่องจากว่าเวลาจำกัดฉะนั้น โรงเรียน การดับเพลิงและกู้ภัยราชประชานั้นเรามีฐานฝึกหลายฐานนะครับที่จะฝึกซ้อมผู้ปฏิบัติการในสถานการณ์วิกฤตได้ทุกระบบนะครับแม้กระทั่งท่อก๊าซท่อน้ำมัน หรือการลุกไหม้ในแนวดิ่งนะครับในอาคารในอาคารสูงรวมทั้ง การรั่วไหลของ น้ำมันต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นองค์ประกอบที่ต้องให้ความรู้กับชุดปฏิบัติการในสถานการณ์วิกฤตนะครับ
ค่ะที่จบไปนะคะเป็นการฝึกปฏิบัติการเสริมสร้างประสบการณ์ในการเผชิญเหตุของชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตนะคะณโอกาสสำคัญนี้ค่ะดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านวิสารเตชะธีรวัฒน์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมอบนโยบายในการปฏิบัติงานณแท่นพิธีดิฉันขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับ แล้วกลับต่อไปนะครับขอเชิญนัก ทีมกู้ภัยทุกท่านนะครับมาเข้าแถวนะครับรับโอวาทจากท่านประธานครับ